ฮัลโหล Good morning ยามเช้าค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บโปรเจกต์พี่น๊อตกันนะคะ ก็คือเราเพิ่งเข้ามากรุงเทพมันเองนะคะ อาจจะช้าไปหน่อย ก็คือวันที่ 8 แล้วก็แอบ delay นิดนึง <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ยังมีโปรเจกต์ให้เราดูอยู่ เราก็จะไปดูโปรเจกต์พี่น๊อตกันนะคะ แต่ละที่แต่ละที่เลยวันนี้ ก็ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปดูโปรเจกต์ด้วยกันเลย แล้วเจอกันนะคะ Let's go. ฮัลโหลค่ะทุกคน วันนี้เรามี guest พิเศษนะคะ ใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งจากช่องสุวีน้ำผึ้งนะคะขายของได้ไหมอะ
เดี๋ยวแปะ ได้ขายได้เลยเต็มที่ก็คือ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปขายของให้ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไป Break a Wish
Where is Make a Wish?
เย่ซูเรมาเตซูเรมาเตซูเรมาเต
Where? เออนั่นมัน Make a Wish
อ๋ออ๋อโอเค
แต่ตอนนี้เรากำลังไป
แต่ว่า ร้านอยู่ไหนวะ
เออเราไปตามหาร้านก่อน ฉันว่าเฉียนเมียนปะ
โอเคค่ะ
เฮ้ย ชื่อเหรอกูชื่อ
มันจะออกแล้วนะ
อ๋อ อยู่ตรงข้ามEVEANDBOY
ถึงแล้วเหรอ
Yes.
ได้หนา
จังใจชวีค่ะ วันนี้เจอเพื่อนดิวนะคะ ได้สติกเกอร์อะไรเอ่ยแซบ มาเป็นคนช่วยแจกของให้เราแล้ววันนี้
สนใจทักมาได้แต่ทักมุกนะ
ทักมุก เออ จริง
น่ารักมาก
น่ารักใช่ไหม
ยิ่งกว่า
นี่
ว้าว
นี่ เวอร์ กินร้านนี้กันนะ โฟกัสไหมเอ่ย ชิคเก้นคือหรอก
แม่หนูอยากเข้าวงการ
แกฉันเจอพี่เอสุปชัยเว้ย เขาบอกว่า
จังหวะซิทคอม
จังหวัดซิทคอมแล้วเขานั่งโต๊ะเดียวกับเรา
ไม่ฉันยังงงอ่ะคือเอาจริงๆป่ะคือถ้าพี่เขาเดินขึ้นไปอ่ะแบบไม่หยุดอ่ะก็ดึงไม่ออก
เออ ไม่แต่เขาไม่บายเราอะกูก็แบบใครวะ
ก็กูบอกไงว่าเขาว่าหยุดให้เรานึกออกแล้วก็แบบอ๋อ
เขาเนี่ย 他以为อะค่ะบอกเหมือนนะขั้นท้าขั้นชื่อบอกผู้จะต้องบอกไม่ได้ขั้นใครเลย เออ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ก็มองแล้วแบบอ๋อ
เออ อ๋อถ้ามึงไม่ออกกูก็แบบ
อ๋อพี่เอ
<laughs> ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่กับพี่น้ำตาลนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้ำตาลนะคะ เราเจอกันอีกแล้วค่ะจำในคลิปที่แล้วได้ไหมเอ่ยทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเก็บโปรเจกต์พี่น็อตกันนะคะ วันนี้ธีมใส่เสื้อเราใส่คล้ายๆกันเลยนะ
วันนี้สีแดงเป็นสีนำโชคค่ะ
สีอะ โอเคตอนนี้เรามากันที่เทอร์มินอลกันแล้วนะคะ
เย้
มาเก็บโปรเจกต์กันเรียบร้อยแล้ว คือแบบตอนเก็บโปรเจกต์วุ่นวายมากแม่ คือ คนเดินผ่านไปผ่านมาแบบเต็มเลยอะ กว่าเราจะได้ถ่าย
ก็ค่อนข้างที่จะเป็นช่วงชุลมุน
สุดยอด ชุลมุนเวอร์แบบ พอแอร์พี่น็อตขึ้นปุ๊บคนลงบันไดกันเต็มเลยแบบ หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไม แบบคนอยากมาดูความหล่อของพี่น็อตเยอะไงใช่ไหม
ใช่
เออไง
เออเมนเราหล่อว่าไม่ได้พูดยาก
เออว่าไม่ได้ เหนื่อยแล้วเกินวันนี้ นี่แค่ที่แรกนะ ฮัลโหล ตอนนี้กำลังจะไปที่ Empire Tower กันนะคะ ไปเก็บโปรเจกต์พี่น็อตกันเหมือนเดิมจ้า แต่โปรเจกต์อันนี้เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นของแฟนชาวจีนเขาทำให้พี่น็อตด้วย ก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ โอเคเรามาถึงกันแล้ว เก๋กูดมากแม่แบบ เขาเลือก location ได้ดีอ่ะ ดีมากอ่ะ มีหนึ่งคนมารอดูโปรเจกต์
มารอไปเบิร์ดบิวค่ะ
เซอร์ไพรส์มากตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามีนะแต่ก็
อยู่ๆน้องก็มา
ใช่แล้วเราก็วิ่งกันไม่ทันแบบจะโยนโทรศัพท์ไปก็ไม่ใช่เรื่อง
โยนไม่ได้หรือเปล่า
เออจะโยนโทรศัพท์ไปเพื่อแบบว่าเฮ้ยไปถ่ายรูปมาให้ก่อนนี้แล้วตัวเราอยู่โทรศัพท์บ้าไม่ได้ ถึงร้านแล้วครับ มาถ่ายหน้าร้านกัน
เหนื่อย
เหนื่อยมาก อุ้ย พี่น็อต พี่น้ำตาลเธอเห็นอะไรข้างๆพี่น็อตปะ ใคร <laughs> ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์อ่ะ เออเขาว่าตามแล้วอ่ะ ทั้งคู่เลยนะไม่ใช่แค่คนเดียว แต่วันเนี้ยมินยอนเราขอโทษ
แล้วก็ไม่เห็นวิญญาณเลย
เออมินยอนแบบถ้าไม่เห็นอ่ะ เขารู้แล้วว่าเป็นอีเลิฟอ่ะ
น่ารักไหม เอาละค่ะตอนนี้ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเลยแล้วกันค่ะ อ๋อ ไม่ยังเขินน้องเลยค่ะเอานี่
สวัสดีครับจิมมี่นะครับ
สวัสดีครับซีครับ
เอาล่ะ ชื่นใจหรือยังอ่ะมาเจอกันแล้ววันนี้ตัวเป็นๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะดีไซน์ค่ะ อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญน้องๆทั้งสองคนนั่งเลย
ทุกคนเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็คือเมื่อคืนกลับมาบ้านก็สลบไปเลยจ้าแบบ เหนื่อยมาก ก็ทริปนี้ก็คือเป็นทริปที่ ที่สุดแห่งความวุ่นวาย <laughs> วุ่นวายมากจริงๆแบบ คือไปกับพี่น้ำตาลใช่ไหม ก็คือแบบเราไม่ใช่คนกรุงเทพทั้งคู่อ่ะ ก็เดินหลงจ้ะ หลงหมดเลย ไม่ได้หลงขนาดนั้น ก็คือว่าขึ้น BTS กันผิดสาย นั่นแหละ ก็แบบเสียเวลานิดนึง แต่ก็โอเคแบบว่าให้มันเราได้เรียนรู้อะเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็ทริปนี้สนุกมากๆ ได้ไปตามรอยพี่น็อตด้วย คือไม่ได้เจอโปรเจกต์แค่พี่น็อตคนเดียวก็เจอของน้องนัทด้วย น้องนัทนัทสิทธิ์ แล้วก็ของไบเบิลบิวด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนตอนที่มา MBK เราก็เจอของเทเชอร์ ของทีมเบนดาว แล้วก็หวังยี่โป๋ด้วย เจอเยอะมากหลายคนเลย ก็ยังไงฝากทุกคนนะคะ ติดตามช่องของมุกต่อด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะสนุกเนาะสำหรับทุกคน บ๊ายบาย